เจ้าแมงชนิดนี้มีชื่อแมงชนิดนี้เรียกต่างกัน มันทำขุยอยู่ในดิน บางทีเราเรียกแมงตุ้มดิน แมงตุ้มดิน บางที่เรียกแมงช้าง ทำขุยในดิน เป็นหลุมๆลงไป ตามดินทราย เวลามีมดตกไปมันก็มุดขึ้นมา สงสัยมันจะกินมดนั่นแหละ